เอาเลยครับ ผมนี่ต้อนรับช่อง MonEl Gamer อีกครั้งนะครับ ก็ในคลิปนี้เราอยู่ในเกม Honor of King นะครับ กับตัวที่มีชื่อว่า Li Xin นะครับ ในตำแหน่ง Clash Lane เนาะและคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่น Li Xin ร่างเทพนะครับผม สาม เกมติดไปเลยใน patch ปัจจุบันนี้นะครับ ว่ามันจะยังเล่นได้ดีอยู่หรือเปล่า โดยที่ไม่สนว่าจะ draft แก้ทางหรือว่าชนะทางนะครับ จัดไปทุกแมตช์ส่วนเซต item และ Arcana เนี่ยส่วนตัวผมจะเล่นเป็นรองเท้าลด cooldown นะ ถ้าเกมไหนเจอแบบทนไม่ไหวก็ออกเป็นรองเท้าเกราะนะครับ ส่วน item ก็เป็นเจาะเกราะ damage full item damage ไปเลยนะ Arcana เนี่ยกลายพันธุ์สิบ เม็ดนะครับ แล้วก็ล่องหน สิบ เม็ดตามด้วยเนตรอินทรีอีก สิบ เม็ดนะครับ เป็นโจมตีเจาะเกราะร้อยเนาะ เราจะไม่เอาความเร็วในการโจมตีเลยนะครับ ประมาณ สาม stat นี้ เดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่านะครับว่ามันจะเล่นได้ดีหรือเปล่า ใครที่สนใจผมขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจที่สุดในตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สามแสน คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง MonEl นำไปใช้ส่วนลดเพิ่มได้อีก เปย์คุ้ม เปย์ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้โค้ด MonEl กันเยอะๆนะครับผมพ่อมดจะได้สปอนผมต่อยาวๆ มานี่เกมแรกนะครับ คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยมัน draft ตัวของเฮียโน่เว้ยมาชนกับผมนะครับ ซึ่งผมอ่ะเปิดตัวของ Li Xin ก่อน แล้วฝั่งมันก็เอาเฮียโน่มาชนนะ ซึ่งเวลหนึ่งเนี่ยมันสู้ใครไม่ได้แล้วตัวของ Li Xin อ่ะต้องแบบตี creep รอเวลสี่ไปก่อนนะ ช่วงนี้เราก็ปล่อยมันกดเราไปก่อนนะครับรอเวลสี่เผลอๆเวลสี่เนี่ยเราก็อาจจะสู้มันไม่ค่อยได้นะ ถ้ามันแบบยืนดีๆ แต่ว่าถ้าเราเวลสี่แล้วเราจ่าย damage แม่นๆนะครับทำ combo ดีๆเนี่ย Li Xin โดนเราตบแน่นอนอ่ะมา ตอนนี้เวลสี่พอดีเลย อัพ skill สี่เป็นร่างเทพนะครับ ตอนนี้เรารอหาตัวของเฮียโน่นะ ต้องมายืนพุ่มนี้นะ เราจะได้รู้ว่าเพื่อนมันมาเติมหรือเปล่า จ่ายสองไปก่อนนะครับปึ๊บ มันยังไม่โดน damage นะ มันจะเล่นเป้า โอ้โห แล้วผมโดนไปสอง stat แล้วนะ โดนไปก่อนประมาณหลอดครึ่งนะครับ โอ้ย โดนอีกหลอดหนึ่งชาร์จ ultimate ยัดเข้าเลยแล้วกัน จะเล่นเป้าปึ๊บสองซอย ตีไปเรื่อยครับผม แล้วมัน ultimate หนีว่ะ อย่างนี้ผมไม่น่าไหวว่ะทุกคน เดินไปรับ damage เรียบร้อยฮะ เสียเชิงให้มันก่อนหนึ่งตัว เดี๋ยวรอรอวนไว้รอวน คือมันต้องมีแก้มือดิเราจะเสียสอง kill ไม่ได้นะครับ มาจ่ายสองไปก่อนนะ เหมือนมันจะโดน skill สองผมนะครับ อ่า รอบนี้หอกไม่โดนนะครับปึ๊บหนึ่งยัด ultimate สองรัวๆปึ๊บปึ๊บ โอเค ultimate แล้วเราถอยเลย เราจะไม่ฝืนเล่นเหมือนเมื่อกี้นะ ประสบการณ์นะครับทำให้คุณ grow up ไว้ทุกคน มา เดี๋ยวเราจะวนเว้ย ultimate เรา cooldown เร็วอยู่แล้ว คือไอ Li Xin อะ cast lane มันไม่กลับอยู่แล้วนะ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวมันก็โผล่ชาร์จรอเลย มาไหม ถ้าไม่มาก็เคลียร์ wave ไป ultimate เรา cooldown เร็วอยู่แล้วนะ ถ้าทำ combo ไปเรื่อยๆนะสองจ่ายไปก่อน เลือดมันก็พอๆกับเราเนี่ยแหละ โอเค รอบนี้เราไม่โดน stat นะครับ จะฝืนเล่นไหมเฮียโน่จะฝืนเล่นไหมปึ๊บมา ผมโดนไปก่อนหนึ่งหอกนะ เรามี flicker นะครับ ultimate ผมอีกสามวิจะรี flick ยัด ultimate สองลำปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย แก้มือสำเร็จฮะ เดี๋ยวเราต้องถอยก่อน เดี๋ยวตัวซูมาอี้มาเติม เป็นไง คือหลังจากที่ผมกดตัวของเฮียโน่ได้ใช่ไหมผมก็มาเปิดป้อมล่างต่อเลย แล้วคือเลนกลางเราทำไว้สวยนะ บนก็แตกเรียบร้อยนะครับไอเฮียโน่มันสู้เราไม่ได้แล้วนะตอนนี้ มันทนแบบ damage ผมไม่ไหวแล้ว ดูดิ ดันขึ้นมาแบบเอาป้อมกลางเลยนะ ปึ๊บ เปิดเอามา ใครจะเดินเข้ามาใน ultimate รัศมีนี้คือครึ่งหลอดหมดนะ ใครเดินเข้ามาเนี่ย โอ้ยมาโคถอยวะเฮ้ยไอเสือมาอี้มันโดด flick หลบเลย คือมันจะเอาผมแท้นะเนี่ย เพราะงั้นเราต้องถอยนะครับ ไม่ฝืนเล่นเนาะ skill สองเวลาเราจ่ายโดนคนหรือ creep เนี่ยมันก็ได้ฟื้นฟู เอช พี นะ เรารอจ่าย damage ช่วยเพื่อนนะครับ แต่ว่ามันไม่มาเล่นแถวเดี๋ยวนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวหนึ่ง flick ไป โอ้ยลืม หนึ่งมันต้องชาร์จก่อน คือถ้ากดทันทีอ่ะมัน dash ได้แค่ใกล้ๆนะ โอ้โห แล้วไอ้แหลมเราเก็บงานหมดนะครับ แลกหนึ่งกับสามคุ้มอยู่นะเนี่ย งั้นไล่ตัวเฮียโน่ไปก่อนเลย เดี๋ยวมันจะมาฟื้นป้อมนะ เสียดาย เมื่อกี้ผมแบบจ่าย skill อยู่อย่างไกลอ่ะ แล้วเซอร์เมอี้เก็บตัวของไม้ชิลานุยไปก่อนแล้วผมโดนรุมนะฮะ เปิบจ่าย damage ยังไงก็ไม่ไหวนะ ฝั่งมันคือ mage สามอ่ะ เราน่าจะเล่นยากนะ คือผมเล่นเป็น full damage เนี่ย ถ้ายืนไม่ไหวจริงๆ คงต้องออก ป้องกันเวทว่ะ skill หนึ่งกับ ultimate อ่ะมันต้านทานสถานะนะ แต่ว่าไม่ต้านทาน damage นะครับ เกือบแตก โดนในตัวโฟบอล mage มันแบบชุดเดียวเหลือแค่เนี้ย ต้องกลับก่อนว่ะ มาวนกันที่หน้าป้อมใหม่ครับปึ๊บเปิดป้อมมาแหลกแรกไปก่อนนะ ที่ผมกำลังเปิดป้อมบนอีกอันนึงโอ้โหแล้วเฮียโน่มา ฟื้นป้อม และ creep หมดด้วยไงรอบนี้ โอ้โหสาตีกลางแตกละใจเย็นครับพี่ชาย เราชาร์จรอเลยโอ้โหแล้วเซอร์มี่มาโป้งไปก่อนได้แค่ครึ่งหลอด ฝั่งมันมีทั้งตัว heal ทั้ง damage ผมคงต้องออกแบบกันเวทแล้วนะ มาเดี๋ยวผมตี buff แดงก่อนแล้วกัน ป่าเราอยู่บนนู่นเลย ป่ายังไม่เกิดนะครับ ทีมเรายังไม่มี object นะ เพราะงั้นเดี๋ยวผมโซโล่กับก๊อตเลยเลยกัน ปึ๊บชาร์จ ultimate หลบ ซี ซี ไปก่อนนะครับปึ๊บทำ combo ไปเรื่อยๆปึ๊บจ่ายสองเห็นไหม ultimate เรารีละ พุ่งไปเลยแล้วกัน ซึ่งระยะการ cooldown ของ ultimate มันก็ยิ่งเราชาร์จนานมันก็ยิ่ง cooldown นานเนาะ แต่เวลาเราจ่าย skill มันก็ลด cooldown ให้เราเรื่อยๆนะเห็นไหมไอตัว Li Xin มันคือโซโล่กับก๊อตได้ด้วยวะ มาพอผมได้ก๊อตแล้วผมเลือกที่จะปล่อยก๊อตที่เลนล่างนะครับเพราะเราจะเอาป้อมล่างเนาะ ปึ๊บเคลียร์ wave ไปก่อนนะป้อมล่างต้องแตกแล้วเฮียโน่ไม่อยู่โอเคเฮียโน่ไม่อยู่ป้อมล่างเนี่ยมันฟื้นป้อมไม่ได้แน่นอน ไล่แหลมไปเปิดบนเรียบร้อยตอนนี้บาแลกสามโล่งหมดนะครับโป่งไปก่อนนะครับหลบไอ Li Xin ก่อนไม่ใช่ดิไอซูมาอี้มันจะเอาผมว่ะถอย เดี๋ยวรอจ่าย damage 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 มามีใครจะโผล่มาอีกตัวหนึ่งไหมโป้งไปก่อนแล้วเซอร์มาอี้มาโอ้โหหนึ่งไม่ทัน ทั้งเกมผมโดนแต่ป่ามด้วยแต่ก็น่าจะจบนะ เป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับเกมแรกคือเราเริ่มต้นกันที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ดาวเนาะ A ครับผมได้ rank A บวกมาหนึ่งดาวครับเป็นหนึ่งร้อยสาม สิบสี่ พูดผิด มา มาต่อที่เกม สามสิบห้า ร้อยสามสิบห้า เนาะเป็นเกมที่ สอง ซึ่ง Clash Lane ที่เราต้องเจอก็คือตัวของโชปาอองนะครับ มันจะแบบมายื้อ wave ผมนะ ultimate ใช้จ่ายไปเลยนะครับ คือ skill ของ Li Xin เนี่ย เราใช้ ultimate เคลียร์ wave ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องกักเนาะ ก็ยิ่งมันใช้ skill เนี่ยมันก็ยิ่งลด cooldown ให้นะสำหรับตัวของ Li Xin นะครับปึ๊บเห็นไหมจ่ายไป ฝั่งตรงข้ามนี่เป็นตัวชอปอองนะ มันมีอมตะนะเวลามันใช้ ultimate อ่ะ เพราะงั้นเนี่ยเวลาเราจ่าย skill เนี่ยครับเล่นระยะกับมันปุ๊บเห็นไหมพอมันจะผลักเราก็แค่ skill หนึ่งอุ้ยอีซิงมาเติมนะครับปุ๊บสองชาร์จไปโอ้โหแล้วโดน ultimate มันตวัดทีเดียวเหลือแค่นี้เหรอ คือมันมีอมตะเว้ย ultimate มันน่ะแล้วคือเราฟันไม่ร่วงนะครับ แล้วผมโดน skill สามมันชาร์จทีเดียวเหลือหลอดเดียวเลย ไอ้เจ้าปองคือโคตรแรง มันน่าจะยังไม่กลับนะ ชาร์จสามรอเลย ไปครับผมเปี้ยงไม่โดนว่ะ งั้นจ่ายสองนะครับ อย่าให้มันเข้ามาตี creep นะ อย่างน้อยเราก็กันไม่ให้มันได้เงินกับ อี เอ็กซ์ พี นะครับปึ๊บมันไม่ถอยว่ะ เราก็ไม่ถอยเหมือนกันเอาดิไอ้เจ้าปอง โอเค creep หมดพอดี ต้องคงต้องกลับไปเอา recovery หลังป้อมนะ เดี๋ยวกลับมาวนใหม่ ช่วงนี้เราก็แบบยื้อไปก่อนนะ เล่นระยะได้นะครับสำหรับ skill ร่างเทพเนาะ ส่วนร่างมารก็จะเล่นง่ายหน่อย แต่ก็ win ง่ายด้วย แต่ต้องร่างร่างมารใน teamfight ไม่ค่อยเก่งนะ แต่ร่างเทพก็คือดันป้อมแรงเหมือนกันนะ แต่ว่าช้านะครับ รอเห็นไหมมันจะซีซีใส่ผมไว้โอ้โหแล้วเรียบร้อย แล้วผมไปกดมันเยอะเกิน mage มันลงมาเติมมันขึ้นมาเติมเลยอะเสียได้วะเดี๋ยวเรา teleport ลงไปล่างนะครับผม เพื่อนเราไปนัวกันอยู่หลัง buff ฟ้ามันนะ เอาป้อมแล้วกัน มันโอเค ไอชาปองอยู่นี่ขอแก้มือหน่อย ยัด ultimate ไปกันละสองลำลำโอ้แล้วมัน flicker ultimate เหรอปึ๊บเดี๋ยวพี่ช่วยน้อง อีซิงหลบไปไม่รอดว่ะแต่ไม่เป็นไรนะพี่แก้แค้นแก้มือให้ละมาเดี๋ยวเราเอากลางก่อนนะครับ ultimate ยัดไปเลยปึ๊บ skill ตีป้อมได้นะครับผม หมายถึงเราใช้ skill ทิ้งแล้วเพื่อเอา passive นะ ที่เห็นผมใช้ skill ทิ้งแล้วก็ตีป้อมนะครับ คือผมจะเอา passive หลังจากใช้งาน skill นั่นเองนะ มันแรงนะจ๊ะ ถอยก่อน ไอตัวของเป้งกับโลมันมาว่ะ ตัวห่วง ถอยถอยถอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะเอาสุดจริงดิ เดี๋ยว skill หนึ่งชาร์จหลบเลยนะปึ๊บไปละ ไม่อยู่แล้วจ้าสองอุ้ยโลมันจะเอาผมจริงนะเนี่ย มันจะล็อกเราวะ ไม่เป็นไร ultimate ผมมาละ เคลียร์ wave ไปเลยแล้วกัน โป้งนะครับผมถุง creep ถุงเงินทั้งนั้นอะบนแหกไปอีกหนึ่งครับ มานัวกันตรงไฟนี่ว่ะปึ๊บจ่าย skill ไปก่อนนะ โอ้โห แล้วมันจับผมเพื่อนอย่าตี เรียบร้อยครับผม แล้วมันตีผมเลือดเหลือแค่นี้เรียบร้อย ไอ้ของเป้งเก็บงาน คือผมงงว่ามันจับผมแล้วมันเพื่อนผมพร้อมจ่าย damage เลยอะ oh my god ทีมผมนี่แบบ question mark เลยนะ มาหนวลที่หลัง มังกรนะครับผมจ่าย skill ตบ mage ไปก่อนนะโอ้โหครึ่งหลอดแล้วทีมผมเสียไอตัว roam ว่ะ โอ้โหแล้วผม flick มา เอ้ยมึงบวกกันยังไงมันไม่จับวะผมเข้ามาที่หลังมันจับผมเฉย อย่างนี้เครียดเลยนะครับมุมเดิมๆปุ๊บมา มันไม่จับผมมารอบนี้กันจ่าย skill เก็บ kill ไปก่อนคือว่าขอแก้คืนนะ แล้วจะบอองเข้าหลังนี้ skill หนึ่ง dash หลบสองจ่ายไปรัวๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ultimate รีนะครับผมโป้งไปหนึ่งทีสอง มา อย่าให้พี่คลั่งอย่าให้พี่คลั่งครับผม fight นี้ถือว่าเราไม่ได้ kill เยอะแต่ว่าได้ชงเอาแล้วงี้ ultimate ยัดเก็บ kill ไปดิดึงได้สวยว่ะดึงได้สวย ถือว่าทำได้ดี ก็คือแบบดันยาวเลยนะหลังจากที่ชนะ fight มา ดีนะฝั่งมันไม่มีเฮียโน่นะไม่มีตัวฟื้นป้อมเนาะ มันนวลตรงนี้แล้วนะครับตวัด mage ไปก่อนแล้วครึ่งหลอดหมดไปเลย โอ้โห แล้วโลมจ๋าว่าไงจ๊ะไปอีกสองตัวครับผมรอบนี้เราได้ double kill มานะ คือตัวมันอะเป็นตัวดักนะครับแล้วก็ตัวแบบจ่าย damage แบบชุดเดียวร่วงเนาะ น่าจะจบเลยไหมขึ้นไม่ได้ว่ะทุกคน creep หมดก่อนนะ พอมันมีตัวเคลียร์ creep อย่างชอปอองด้วยคือมันแบบ ultimate charge ทีเดียวก็ creep หายหมดแล้ว ป้อมล่างก็ไม่ได้ด้วยไอ้โขงเป้งเคลียร์ creep แรงมากครับ ยังจบไม่ได้ว่ะขนาดชนะ fight ขึ้นมาหนึ่งรอบนะเนี่ย ผมต้องถอยมาตั้งหลักก่อน มาแล้วก็มานัวกันอยู่หลังก๊อตนะครับผมเพื่อจะ ถ้า fight นี้เราชนะก็คือมีโอกาสนะเนี่ยเปิบยัดไปก่อน ultimate นะครับผมโป๊ไปก่อนแล้วขงเป้งเข้าหลังผมหลบผมดี ไม่มีใครกันเลยฮะ mage คือเลือดเต็มหลอดแต่วิ่งอย่างไวผมอุตส่าห์ flick ไปหลบหลังมันน่ะ โอ้โหอย่างนี้ต้องพิมพ์ครับผมกูดลัน วิ่งเก่งมากครับผม ไออีสิงเลือดเต็มหลอดโอ้เมื่อกี้ถ้าผมแดดหลบหลังมันน่ะ แต่มันเลือกที่จะหนีผมนะ เอาไว้สองคนไว้สองหนึ่งไว้เอาให้ไหวนะอีซิงใช้ชีวิตที่แบบ เหลือรอดของมึงอะ สร้างประโยชน์หน่อยเพื่อนเออ เหมือนจะชนะนะแต่ว่าเราต้องมานั่งดูว่าไอ้โลมกับเมดมันจะตีป้อมแตกไหมแต่เรามี super creep มาตัวหนึ่งนะครับที่เหลือเป็น creep ตัวเล็กเนาะตีไปตีไปออกแรงช่วยกันตีหน่อยเพื่อน โลมกับเมดช่วยกันออกแรงตีหน่อยตีตีแตกปะ น่าจะแตกนะครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยเกมที่สองของเราเนี่ย ปึ๊บมาก็เป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้านะเดี๋ยวไปดูกันต่อที่เกมสุดท้ายนี่ครับเกมที่สามคือเกมที่สามอ่ะมันผมไปเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วผมลืมอัดไว้ทุกคน เกมนี้มันเลยกลายเป็นเกมที่สี่นะแล้วฝั่งตรงข้ามนี่มีเมเน่คนไทยด้วยนะครับ ซึ่งตัวเราแพ้แพ้ทางเมเน่เนาะไม่ว่าจะเป็นร่างทองหรือว่าร่างแดงนะครับคือแพ้เมเน่ทั้งสองร่างเลยนะ นอกจากว่า อ่าร่างปีศาจเนี่ยตอน late game แล้วออกเกาะแล้วก็ตีไวเนี่ยก็ อาจจะสูสีกับเมเน่ได้อยู่นะแต่ว่าร่างทองนี่ยากนะครับ ถ้าเล่นถ้าเจอเมเน่แบบคนเล่นช่ำๆนะมัน skill สองหลบ skill อย่างเงี้ย จ่ายด้วย damage ลำเรารัวๆนะครับผม ถอยก่อนแล้วกันฝั่งมันขึ้นมาเติมเหมือนกันนะ ไอหญิงเมื่อไหร่เองจะสี่เฮ้ยรอป่าผมสี่นะป่าผมมันไม่สี่โอเคสี่ละ เราจะสี่แล้วเหมือนกันนะครับขอ creep ตัวเดียวได้สี่เลย แล้วผมจะใช้ร่างทองตบมันปึ๊บโอ้โหแล้วผมอัพผิด ผมไปอัพร่างปีศาจโอ้โห sorry วะโป หลบก่อน ดีนะยังได้ตัวของไอเมเน่มาตัวหนึ่งนะ คือผมอัพ skill ผิดผมไปอัพร่างปีศาจ ต้องถอยว่างานนี้ อีกอย่างหนึ่งตัวผมสู้ไอตัวเมเน่ไม่ค่อยได้ด้วยนะ เคลียร์ wave ถอยก่อนมีประสบการณ์ไม่ค่อยดีกับการกดเลนนานๆนะ อ่ะไอเมเน่มันยังอยู่นะครับชาร์จรอแล้วเดินเข้าพุ่มมาแบบนี้ก็เจ็บนะจ๊ะ สองซอยไปซอยไปโอ้โหแล้วเหลือสองหลอด ถ้ามันฝืนเล่นต่อนี่คือน่าจะร่วงแน่ มันเสีย skill ไปกับถุงเงินแหละมันเลยไม่พอที่จะสู้กับเรานะ จังหวะนี่แหละที่มัน ไม่พอสู้นี่แหละจังหวะกดเลนโอ้โหแล้วมันเลือดมันฟื้นฟูเยอะยังอะ ไอเมเน่เวลามันใช้ skill สองเล่นมันก็ฟื้นฟู เอช พี นะ เมื่อกี้มันน่าจะมีไอ้ recovery หลังป้อมนั่นเนี่ย จ่าย skill กดดันไปเรื่อยๆนะต้องดู mage กับป่ามันด้วยนะเว้ย ถ้าไม่ดูมันขึ้นมา gank เราร่วงนะครับ ประสบการณ์ไม่ค่อยดีนะยืน cast lane ช่วงนี้ก็จ่าย skill รอป่าไป ป่ามาเติมแบบนี้แล้วจะฝืนเล่นต่อเลยจ้าแล้ว ultimate ผมรีไม่ทันปุ๊บจ่ายสองไปก่อนแล้วกัน โอ้ได้ป้อมมาเนี่ยปุ๊บตี creep หมดปุ๊บซอยสวยงาม ไอจื่อหยามาเติมนะ เดี๋ยวเราเคลียร์ wave นี้นะครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามออนอยู่แบบ ล่างหมดเลยนะ เราน่าจะได้ป้อมบนนี้นะครับ ไปตี creep ไปก่อน เอา skill ยัดเข้าป้อมเลยนะปุ๊บไม่ต้องกักครับทุกคน ยัดเข้าป้อมรัวๆคือเราใช้ skill เนี่ยเพื่อเอา passive นะเว้ยทุกคน เวลามันโจมตีปกติมันแรงใช่ไหม อีกอย่างหนึ่งมัน cooldown เร็วอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไป กังวลอะไรเยอะนะครับกับการใช้ skill ของ Li Xin ultimate เคลียร์ wave ได้เลยเห็นไหมแรงด้วยโอ้โหแล้ว Li Xin ปุ๊บชาร์จหลบซีซีไปก่อน คือ skill หนึ่งกับ ultimate เนี่ยถ้าเรากดแช่ไว้อะมันจะเป็นการชาร์จด้วยแล้วมันต้านทานสถานะนะครับ แต่ว่ามันไม่ต้านทาน damage นะ ต้องจุกเล่นกับตัวของเมเน่วะไอเมเน่มันก็เล่นดีนะเนี่ยมันหลบ damage ผมได้ด้วย แต่เข้ามาสิจ๊ะ ปึ๊บสอง ฟิกหลบเลยไอ้เหี้ยมันลำดีอย่างวะ มันจะเตะผมอย่างเดียวเลย มาเดี๋ยวขอเอาก๊อตรอเพื่อนแล้วกันไอ้หญิงยังไม่มานะครับตีรอป่าเลย ซอยไป ไอ้ร่างเทพมันเดี่ยวกับก๊อตได้อยู่แล้ว ผมโดนไอ้เมเน่ไปตัวหนึ่งแล้วนะ มันจะตามมาป่าผมรีบมาดิเพื่อนผมไม่ไหวว่ะสองตัว โดนไอเมเน่ สั่งสอนไปก่อนสองตัว คนไทยซะด้วยนะครับผมต้องเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าก่อนละ เดี๋ยวต้องสอนเชิงกันหน่อยแล้วนัวกันที่หลัง God Slayer ว่าตรงนี้ตรงนี้มีประเด็นครับผมชาร์จ ultimate รอแล้วเดินเข้ามาแบบนี้ไปก่อนแล้ว mage ครึ่งหลอดนะครับผม flicker ตบไปสองจ่ายรัวๆแล้วครับผมแล้วเมเน่เลือดแค่นั้น skill หนึ่งไปตวัดอีกหนึ่งทีสองจะรีแล้ว ปึ๊บยัด ultimate สองตบเรียบร้อย ถือว่าได้แก้มือ งานนี้ได้เล่นว่ะ มานัวที่เลนกลางครับผมเหมือนเราจะ โดนไล่กลับนะเนี่ย ultimate ผมจะรีละพุ่มนี้มุมเดิมๆครับผมยัดเข้าไปเลยใครเดินเข้ามาป่ามันอากูโดเหรอปึ๊บจ่าย skill ใส่ mage ปุ๊บไอหญิงเอาให้ได้นะเว้ยเออ ดีแล้วเมเน่เหมือนจะวนเอาใครจ้าเลือกไม่ถูกเดี๋ยวพี่เข้าเอง เอาได้ปะโอ้โหไม่ได้ไอหญิงเอาไปหมดเลย คือไฟนี้เป็นตัวแบบทำ damage หลักเฉยเลย ไม่ใช่เป็นตัว kill นะครับแต่ก็ยังขึ้นบ้านมันไม่ได้อยู่ดีว่า creep ช้าช้า มันมีอากูโดกับขงเป้งนะมันเคลียร์ wave ดูดิอากูโดจ่าย skill มา creep เหลือแค่เนี้ย จะขึ้นป้อมกลางได้เปล่าวะ แล้วเลือดผมไม่พร้อมเนี่ย จ่าย skill ตีป้อมหน่อยแล้วอากูโด ultimate มึงรีไวเกินปะ เออไม่ใช่ skill ultimate ดินั่นมัน skill เอ่อ skill หนึ่ง skill สองแล้วผมจำไม่ได้ มานัวที่ God Slayer อีกแล้วนะครับผมแล้วเหรียญโปรเปิดเข้าไป fight ก่อน ultimate ชาร์จเลยไม่มีใครเข้ามาใน ultimate ผมเลยเว้ยแล้วไอ้โขงเป้งงี้ฟิ ลงไปก่อนหนึ่งตัวแล้วเหมือนมันจะเอาผมนะกูโดเนี่ยรอสองส่วนเลยแล้วกันไปอีกหนึ่งครับผมเมจจะเอาต่อปะล่ะ อีพนางเจิ้นไม่กล้าต่อนะ เกือบจะ triple kill นะ เลือดเหลือแค่นี้คือส่วนได้สองตัวอ่ะเหรียญโปรเอาให้ได้นะพวก เราขอไปเติมมันกัน แต่เลือดผมน้อยจัดเลยว่ะ เอ้ยแล้วเมเน่ เมเน่เหลือรอดจากไฟได้ไงอ่ะฝั่งมันเหลือสองนะทีมผมก็เสียไปสองตัวว่ะ ไอ้สองคนนั้นจะไหวปะนะไอ้เมเน่มันหนีโคตรเก่งเลยแล้วดูดิ โอ้โหแล้วโดนตบรัวๆหญิงฟาดมันที ไอ้หญิงไม่ได้ฟาดเลยอ่ะโดนเมเน่ตบ stun ไปทีนึงนะครับ แล้วก็คืนไม่ได้เดี๋ยวคือมันได้ก๊อตเว้ยแล้วเราขึ้นบ้านไม่ได้นะ wave ล่างก็ไม่ได้เคลียร์ มันนวลที่เดิมอีกแล้วปึ๊บปึ๊บโอ้โหแล้วผมโดนปิด bro ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนนิเมตเคลียร์ซัมมอนไปก่อนนะหลบเลย เพื่อนผมของเราเอาก๊อตครับมารอบนี้เราได้ก๊อตเว้ย มีโอกาสแบบแล้วคือแบบยื้อกัน late จัดเลยยี่สิบจะยี่สิบนาทีเลยนะ ปึ๊บต่อไปก่อนมันมันจบไม่ได้อะผมขึ้นบ้านหลายรอบแล้วจบไม่ได้ ไฟนี้นะถ้าแพ้ก็คือแบบเราเสียก๊อตนะเนี่ย มา ยื้อไปก่อนนะครับผมแล้วเก็บตัวไปก่อนเมเน่นะตัวนี้ได้เล่นว่ะ จ่ายสองไออากูโดนี่คือมันปล่อย skill รัวๆเลยเว้ยแล้วคือซัมมอนมันเยอะจัดแล้วเคลียร์ไม่ทันนะเนี่ย คือ skill ผมใช้ไปกับคนหมดแล้ว ถ้าเล่นร่างแดงนี่คือผมไม่สนทีมเลยนะผมซัดแต่ป้อมนะนะ ช่วยเพื่อนก่อนไอ้จือยาเกือบเสียแต่เกิดต่อยเลยปึ๊บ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 สอยไปก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วผมเสียแต่เกิดแล้วผมขายเลย ปึ๊บออกแช่แข็งมา อากูโดโอ้โหมึงจะหนีไปไหนแล้วพวก ไอตัวเราคือไล่ไม่เก่งด้วยนะ เจอตัววิ่งไวอย่างอากูโดนะมาไฟ God Slayer อย่าเพิ่งเสียนะเฮ้ยขอละ แล้วอากูโดมาฝืนตีนะครับผมมันเรียก summon มาตีนะพวกมึงเห็นปะเนี่ยมันตียัดเคลียร์ creep ไปก่อน ปึ๊บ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  แล้วนัวกันที่เลนกลางขวาว่ะ ยัดโบไปก่อนมีคนล่วงไหมโอ้โหแล้วหญิงล่วงไปก่อนหนึ่งนาทีผมปาด ปาดแตกไปตัวแรกอย่างนี้ก็เสียดิ โอ้โหแล้วโดนมาไล่มา โดนผมโดนขัดรัวๆเลยแล้วผมจ่าย skill อยู่ด้านหลังก็คือยังโดน damage อะ แล้วฝั่งมัน <laughs> ไม่เสียใครเลย โอ้หลังจากผมตายนะคือฝั่งมันก็ได้ God Slayer God ส้ม ยี่สิบนาทีไปเรียบร้อย ไม่ไหวว่ะ จะบอกมันขึ้นบ้านรอบเดียวคือเอ็นเลยนะเนี่ยผมขึ้นคือทีมเราขึ้นบ้านมันไปหลายรอบแล้วแต่มันไม่ครบเว้ยอีกอย่างหนึ่งมันทำเว็บดีกว่านะ จะบอกนะว่าจะแพ้อีกไฟหนึ่งขายของครับผมเงินไม่พอด้วย ปึ๊บถอยเลยถอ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 ยเงินไม่พอ เงินไม่พอซื้อโชคชะตานะครับหรือว่าเคียวนั่นแหละ น่าจะจบนะเนี่ยไอเกมที่สามไม่น่าไหวว่ะ หญิงตบล่วงไปก่อนหนึ่งแต่มันยังเหลืออีกสี่ป่ะโบรจือหยาทำอะไรสักอย่างเพื่อน เออ จบ เกมสุดท้ายเราแพ้นะครับผม ก็จบมาที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะก็อย่างที่บอกนะครับว่าเกมที่สามเนี่ยผมไปเล่นแล้วแต่ว่าลืมอัดจอเว้ยผมก็เลยมาเล่นเกมที่สี่นะครับ ก็ล่วงมาเท่ากับว่าเราเล่น Li Xin สามเกมแพ้หนึ่ง ชนะสองนะครับ ผลประกอบการคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ถ้าหากคุณชอบอย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยการกดไลค์นะจ๊ะ